กระโดดปุ๊บก็ไปท่านั้นเลยใช่ไหมอื้อหือป๊าป๊าอ้าวโอ้ดูควายตัวนี้สิ
ขี่ทุยดีกว่า
โอ้ โหดูน้องๆ เขาอะ อื้อหือเขาอลังการมหึมามากนั่งชิงช้ากลาง ขุนเขา แล้วก็ ดงคิงคอง โอ้ยนี่วิวดีนะเนี่ยน้องๆนี่ บรรยากาศดีมากเลยนะตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อนะคะเขาค้อดูดิน้องๆมองไปข้างล่างนี่ตอนนี้แม่นุชเดินนะตรงเนินข้างบนคิงคองอะ เนี่ยแล้วก็เดินลงมาโอ้ดูดิเทือกเขาน่าบรรยากาศดีไหม สวย ชิงช้าเห็นไหมน้องๆเสายาวมากอ่ะอันนี้มันเป็นท่อไออะไรนะ ไม้ไผ่เออ ท่อไม้ไผ่เอาแล้วขึ้นชิงช้าแล้วว้าวชิงช้ามงชิงช้าแมว <laughs> มันหมุน <laughs> เออเฮ้เฮ้ เฮ้เดี๋ยวพาน้องๆนั่งชิงช้าตัวนู้นมั่งดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปนั่งชิงช้าตัวนี้กัน แต่ถ่ายแม่จะนั่งมั่ง เรื่องของเรื่องคือแม่จะนั่งบ้าง ป๊าป๊านั่งน่าเล่นว้าวโอ้ เฮ้ย ไปแล้วไปกันแล้วนะว้าว บรรยากาศดีบรรยากาศดีสุดๆเลยโอ้โห เฮ้ยทำไมของป๊ามันหมุนไปหมุนมาอ๋อของป๊ามันเป็นเชือกแบบข้างบนรวมกันใช่ไหม ของแม่มันเป็นเชือกคู่เงี้ยว้าวว้าวว้าว ว้าว บรรยากาศดีมากเลยนี่ด้านด้านด้านข้างนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมคะน้องๆเห็นไหม นี่กังหันนะกังหันยักษ์นะกังหันลม โอ้โห ไงล่ะ บรรยากาศดีมากเลยนะโอ้ป๊าป๊าโอ้โหป๊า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 เอาสูงกันเลยเหรอ รอบนี้สูงน้องภพไม่กลัวใช่ไหม ไม่กลัวน้องภพใส่หัวไม่กลัว <laughs> ระวังนะจับเด็กดีๆนะ ไปแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยเสียวเด้อ โอ้ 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 มันจะหมุนอะชิงช้าฟ้ามันจะหมุนเป็นวงอะ เออมันหมุนไปทั่วอะ ว้า น้องภพชอบ ชอบ ตรงนี้ตรงนี้ยังมันยังไม่เป็นแบบหน้าผาเท่าไหร่ยังไม่หวัดเสียว <laughs> โอ้โห มันเลย ว้าว เป็นไงลูก ว้าว
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
สนุกไหมหนุกไหมหนุกหนุกหนุก
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
<laughs> ไปดูตัวอะไรอีก
นู่นมีตัว
ชิงช้าเหรอ ไป
ขอตัวนี้ก่อน
อือหือ มีชิงช้าให้เราเล่นเยอะนะตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเล่นชิงช้าตรงนั้นอีกตัวนึง น้องภพจะไปเล่นชิงช้าหรือว่าป้าเล่นไม่รู้ โอ้ยแต่อันนั้นมันจะเป็นแบบว่า เป็นขั้นลงไปนะ มันต้องกระโดดขึ้นอ่ะ มันค่อนข้างสูง น้องๆ ตรงนี้ก็เป็นกระโจมแล้วเนี่ย แต่เขาก็เอาผ้ายางคลุม
กำลังทำ
เออ แล้วก็เป็นที่นอนใช่ไหม
กำลังทำใช่
เออ โห เป็นห้องนอน
บรรยากาศดีมากเลย
เอาไงปะ จะเอายังไงปะเอาจะเอาจะเอาจะเฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยแม่นี่เลย จะไหล เอ้ยเฮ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 ้ยโอ้เขาต้องยืนเล่นอย่างนั้นเหรอ
เราไม่รู้มันสูงไปอ่ะ
กระโดดปุ๊บก็ไปท่านั้นเลยใช่ไหมอือหือป๊าป๊าว้ายโอ้ยน้องภพดูป๊าป๊าน้องภพดูป๊าป๊าโอ้ป๊าป๊าเล่นไรอ่ะ
ไปเดินขึ้นข้างบนกัน
ป๊าเล่นไรอ่ะ เล่นจะเล่นมั่ง อันนี้เป็นห้องพัก เนี่ย อันนี้กำลังสร้างอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้นี่นี่มีห้องน้ำในตัวเนี่ยน้องๆ ห้องน้ำอันนี้เป็นห้องนอนเนี่ยแหละ เนี่ย แล้วก็มีระเบียง เนี่ย ระเบียงออกมาแบบ ชมวิวกินนู่นนี่ โอ้ ดีแล้วเนี่ยหลวงพ่อจะขึ้นรังนก หมายิ้มต้อนรับเลย เออ ถึงแล้วเขาบอกว่าคิงคองเขาค้อถึงแล้วโอ้โห เย่ หมา หมายิ้ม หมายิ้ม ยิ้ม อุ้ย นี่ดูทางเดินสิน้องๆนี่ ทะลุลงไปได้แล้วเนี่ย <laughs> ว้าว เหมือนอยู่ในรังนกเลย เออบรรยากาศดีมากๆเลยน้องๆได้ยินเสียงลมไหมอะ ได้ยินแน่ๆเลยอะเสียงเข้าไมค์ฟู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 แน่เลยอะ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย
น้องพบดูข้างหลังก่อน
ว้าวโหดูดิดูดิ เห็นไหมน้องๆมองไปข้างหลังเนี่ย โอ้โห เทือกเขา ทิวเขา สวยมาก นี่คือเขาค้อ และก็เราก็อยู่ที่คิงคองเขาค้อนะครับ อือหือ เป็นไง สวยไหม บรรยากาศสุดยอด โอ้โห นี่นี่นี่ดูดู ดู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 โอ้โห นี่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  ว้าว นี่น้องๆนี่มองจากรังนกเนี่ยนะ มองจากรังนกเนี่ยทะลุเข้าไปนะ โอ้โห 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 ได้ยินเสียงลมไหมคะ โอ้ยโหมันเป็นช่องลมเลยนะเนี่ย ตรงเนี้ยโผล่ไปนี่ลมฟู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 เลยอะ ตรงนี้นะกางเต็นท์ทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเป็นเป็นที่กางเต็นท์ เนี่ยป๊าหน้ามานอนเต็นท์เนาะ เนี่ยนอนเต็นท์แล้วก็ตั้งหมูกระทะกินเนาะน้องภพกับป๊าป๊ากำลังจะ น่ะขึ้นไปขี่หลังควายนะคะเขามีบันไดขึ้นข้างหลังอ้าวโห น้องภพทะลุไปโลหลังควายเอ้ยเดี๋ยวไปขายข้างล่างหน่อยว้ายว้าย โอ้โหอยู่บนหลังควายเนี่ยนี่ต้องอยู่ตรงนี้ ว้าวขี่ควาย
เดิน
เจ้าทุยเจ้าทุย อ่าฮะ
หาฉันล้มนะ
เออเฮ้ยมันยกขายกหางเหมือนมันจะขี้อ่ะ เอ้ยอ๋อเออทำท่าขี่ทำท่าขี่โอ้โหกบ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 ขี่ควายควาย ไปลงละโหเนี่ยที่นั่งเก้าองเก้าอี้นะทำแบบน่ารักเลยนะอุ้ยลอดท้องควายมาแล้ว อุ้ยอุ้ย อุ้ย <laughs> ลอดท้องควายไม่ได้เดินมาข้างหลังเลยเพิ่งเห็นตูดคิงคองดูดิ ตูดงอนน่ะ <laughs> ตูดคิงคองงอนจัง อุ้ยจักรยาน มีดอกไม้ให้เราถ่ายด้วยเนี่ยโห ฟิวฟิวอ่ะฟริงฟริงฟรุงฟริงอ่ะ กริ๊ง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  น้องภพกำลังจะโดนคิงคองกิน คิงคองจะกินน้องภพแล้วนะ ว้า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 บนเริ่มตึม นี่ก็ชิงช้า ชิงช้าแบบว่าเสายาวมากอะ่ะเอ๊หูยบรรยากาศดีอะนั่งชิงช้ากลาง ขุนเขา แล้วก็ ดงคิงคอง <laughs> ป้ากระโดดร่มมานะ กระโดดร่มมานะ เอ้าโหดูควายตัวนี้สิ
ขี่ทุยดีกว่า
โอ้ โหดูน้องๆ เขาอะ เขาอลังการมหึมามาก ควายตัวนี้ สุดยอด โอ้ดูเขาอลังการมหึมา ใหญ่โต <laughs> นู่นนู่นน้องภพไปแล้วไปขี่ควายตัวนั้นแล้วอ้าว เย่เห็นไหมเนี่ย เอ้เฮ้โห โอ้กบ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 โอ้โหยืนเลยละลูก ว้าว ยืนหลังควายเลยโอ้โหดูควายตัวนี้อลังการเขาอลังการมาก นี่แล้วอันนี้ก็คือขึ้นไปข้างบนนะคะ ไปไปดูข้างบนกันหน่อยว้าวตอนนี้เราขึ้นมาแล้ว โอ้โหขึ้นมาก็มีรังนกเลยอ๋ออยู่ในรังนกเฮ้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 เอเอเหรอเอเอ ใช่ไหมใช่เปไหม ใช่เปไหม เอ๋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 น้องภพบอกเอ๋เอ๋บรรยากาศดีไหมคะพี่ธัญญา <laughs> บรรยากาศดี ว้าว มีแดด โอ้โห สุดยอด ลงไปนอนในตะแกรงไป กระโดดตุ้มลงไปเลย <laughs> เออ เล่นได้ เล่นได้ลูก เขาให้ไปนอนรับบรรยากาศ ลมเป่าตูด ฮะ อันนั้นอันนั้น เอาแก้มไปแบะ ร้อน น้องบอกร้อน ร้อนแดด นี่อีกชั้นหนึ่ง ว้าว หัวใจ ซุ้มหัวใจ วิวดีอ่ะ โอ้โห ทุกอันเลยอ่ะ เดี๋ยวอะลูก เดี๋ยวอะไรลูก จะนั่งอี้ เหรอ อี้เปื้อนไหม
เปียก อีเปื้อน
เปียก นี่นั่งได้ นั่งเก้าอี้ เอเฮ เอเฮ หมุน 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 นั่งเก้าอี้ หมุน หมุน เก้าอี้หมุนได้ หัน หัน น้องภพบอกหัน น่ะ ข้างหลังอ่ะ กังหันยักษ์ โอ้ น้องๆ ใหญ่มากอะนะ ดูในกล้องอาจดูไม่ใหญ่ ต้องมาเห็นของจริงนะ น้องๆ ใหญ่มาก <laughs> โอ้โห คุณยายกับพี่พลฟินไปเลย นอนได้เลยลูก หลับได้เลย <laughs> นี่อีกมุมหนึ่งนะ นี่ให้มาดูนี่ดงสัตว์ ดงสัตว์ดึกดำบรรพ์เหรอ <laughs> คิงคองแมมมอส โอ้โห ไดโนเสาร์ โอ้โห นู่นๆ แล้วก็ควายเขาเขางงอ่ะ ว้าย บรรยากาศดีมากเลยนะ มีบันไดสวรรค์อยู่ตรงนู้นด้วยเห็นไหม บันไดสวรรค์นู่นๆ นี่คือรอบๆนะ เขาคิงคองนะคะ นี่มันอยู่ข้างแม่นุชยืนอยู่ข้างบนนะคะ จะเห็นเลยว่ามันอยู่ท่ามกลางภูเขาเลย บรรยากาศดีสุดๆ เอ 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 พ่อบอกเอ เอ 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 อา เอ เหรอ <laughs> บายบายแล้วใช่ไหมครับ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปต่อกันแล้วนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องน้องภพด้วยนะ ไปบายบายแล้วเมื่อกี้บายบายไปก่อนละ <laughs> บายบายบาย พุงปิ้นเลย